เอาละครับทุกคนถึงเวลาที่เรามาอัปเดต Dragon Ball Legends กันอีกเช่นเคยในอาทิตย์วันที่ สิบเจ็ด กันยายนนะครับ รอบนี้ก็บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งอาทิตย์ที่แห้งเหือดเหมือนเคยนะครับ ในเรื่องของคอนเทนต์เรื่องของการอัปเดต patch มีการฟาร์มเพชรอะไรเงี้ยน้อยมากๆนะครับทุกคนก็เดี๋ยวนี้เราไปดูกันทั้งเรื่องอัปเดตทั้งเรื่องสุ่มดีไหมของอาทิตย์นี้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าอย่างที่เรารู้กันดีว่าในจุดนี้คือถ้านับกันตรงๆเนี่ยก็ประมาณเดือนกว่าๆเดือนครึ่งเนี่ยนะครับก็ใกล้เรื่องของ Legend Fest เข้ามามากๆแล้วดังนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นเดือนที่เขากักเพชรหน่อยนะก็ไม่รู้เหมือนกันทุกคนก็เป็นไปได้เนาะแต่จะเห็นได้ว่าคือล่าสุดจะมีเรื่องของการเพิ่มเรื่อง Supporter มาซึ่ง Supporter เนี่ยทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงก่อนมันจะมีเรื่องที่เอาจริงๆเดี๋ยวผมอาจจะพูดคลิปเต็มก็ได้นะทุกคนนะเรื่องของ Supporter เนี่ยเพราะมีเรื่องที่ต้องคุยกันเยอะพอสมควรนะครับแต่จะเห็นว่า Supporter เนี่ยมันมีเรื่องของการที่ต้องซื้อใช้เพชรซื้อเพื่ออัพเวลมันด้วยนะครับสามารถทำแบบนี้ได้ใน Chrono Crystal Shop นะครับถามว่าแนะนำไหมอันเนี้ยผมก็ไม่เชิงว่าแนะนำเพราะทุกคนคือเพชรมันก็ล้ำค่านะยังไงก็ต้องเอาไว้ใช้เปิดตัวละครนะเอามาอัพ Supporter มันดูไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะครับ แต่เราไปดูอัปเดตของอาทิตย์นี้กันก่อนนะครับก่อนที่ผมจะไปดูเรื่องของตู้ว่าอาทิตย์นี้มีอะไรกันบ้างนะครับแน่นอนว่าอย่างที่ผมบอกไปคือกิจกรรมช่วงนี้คือเงียบกริบอีเวนต์อะไรเข้ามาเนี่ยน้อยมากคือมันยังเป็น จี ที แคมเปญอยู่ก็จริงนะครับทุกคนแต่สิ่งเดียวเลยที่เพิ่มเข้ามาแบบชัดๆก็คือจะมีเรื่องของนี้ Full Power Battle ซึ่งไม่ใช่อะไรที่เอาไว้ใช้ฟาร์มเพชรเลยนะครับทุกคนอันนี้ก็ผมจะไม่เน้นอะไรแล้วกันมันก็เป็นโหมดที่เอาไว้สู้แบบเลือกตัวสี่ตัวไปสู้บอสที่ค่อนข้างยาก เอ ไอ น่ารำคาญหน่อยนะครับแล้วก็มีเรื่องของตัวละครที่ได้เซนไคก็คือโนวาเชลลอนนะครับตัวนี้ก็ได้เซนไคไปแล้วเดี๋ยวผมขอ คิดว่าคงจะไม่มีอะไรพิเศษเพราะผมเคยเห็น skill ความสามารถมันแวบๆแล้วแต่ดูกันนิดนึงแล้วกันเนาะ แน่นอนว่าตัวละครนี้คือทำหน้าที่เป็นตัว เซนไคที่มา buff เรื่องของสีเหลือง จี ที แหละมั้งนะครับน่าจะใช่เดี๋ยวผมเช็คก่อน อ่าใช่สีเหลือง จี ที นะครับตัวนี้คือพื้นฐาน skill เขียวเนี่ยเป็น skill เขียวแบบเคาน์เตอร์เนาะก็สำคัญสุดคือตรงนั้นเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนว่าถ้า skill เขียวมันดีการ์ดเขียวมันดีขึ้นเนี่ยน่าจะ มีประโยชน์หรือเปล่าไหนการ์ดเขียวการ์ดเขียวอยู่ไหนวะเอามันดูในนี้ไม่ได้นี่หว่าอ่ะเอาเป็นว่าช่างมันแล้วกันนะครับทุกคนตัวนี้ผมคิดว่ามันคงจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรหรอกเพราะดูจากลักษณะการออกแบบตัวละคร ทั้งเซนไคทั้งการออกแบบตัวละครพักหลังมาเนี่ย บอกเลยว่าแทบจะไม่มีตัวไหนที่ใช้ได้แต่ถ้าตัวนี้ใช้ได้ก็ยินดีนะครับยินดีเนาะก็เอาเป็นว่าอาทิตย์นี้อัปเดตเนี่ยทุกคนคือจะบอกว่ามีแค่นี้แหละนะครับ นี่คืออาทิตย์ก่อนเนี่ยเงียบมากไม่มีอะไรมาแล้วทั้งอาทิตย์เนี่ยไม่พออาทิตย์นี้ก็ยังไม่มีอีกนะครับก็ เรียกได้ว่าก็งงเหมือนกันงงเหมือนกันนะครับว่าจุดนี้คือ DBL กำลังทำอะไรอยู่นะทุกคนนะไม่รู้เหมือนกันนะครับเราไปดูเรื่องตู้กันนะครับ ต้องพูดถึงตู้นี้ก่อนแล้วกันเนาะ Super Saiyan สาม Goku GT ซึ่งตู้นี้ผมบอกไปในเรื่องของคลิปสุ่มไปแล้วว่าคือความคุ้มค่าของมันเนี่ยมันมีอยู่แค่ว่าเพราะว่ามันมี supporter แค่นั้นเองจริงๆนะทุกคนนะ เพราะตัวในตู้เนี่ยไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอกนะครับ ส่วนใหญ่เป็นตัว จี ที ที่ค่อนข้างเก่ามากๆแล้วนะครับ Super Saiyan สาม Goku ก็ไม่ใช่ตัวละครที่โดดเด่นอะไรเลยนะครับ ในจุดนี้ก็มีการทดสอบกันไปอย่างพอสมควรแล้วนะครับ ว่าตัวละครนี้ก็คือไม่ได้พลิก meta ไม่ได้มีส่วนร่วมในการ <laughs> เขาเรียกอะไรเปลี่ยนแปลง meta ไปในทิศทางอื่นเลยนะครับ ก็สรุปก็คือตู้นี้คือนอกจากถ้ามันไม่มี supporter เนี่ยมันไม่มีคุณค่าพอให้เปิดเลยนะครับ ดังนั้นถ้าผมจะแนะนำผู้เล่นใหม่หรือใครก็ตามนะครับ คือลงแค่ rotation เดียวนะครับ ก็คือเปิดให้ครบเนี่ย สามพันห้าร้อย เพชรเนี่ยครบ step หกปุ๊บ รอบฟรีจบปุ๊บไปนะครับ แล้วก็ใช้ไอเหรียญเนี่ยนะครับ เหรียญที่เราได้มาอันนี้นะฮะเอาไปแลกตัว supporter ที่เรายังไม่ได้ สมมติในรอบ rotation แรกที่เราเปิดได้เปิดได้ยาจิโรเบ้มาอย่างผมเนี่ยก็เอาห้าเหรียญอะไปแลกเดนเด้นะครับทุกคนอันนี้คือวิธีเนาะแต่ส่วนตัวผมที่ผมสุ่มไปรอบนั้นคือผมไม่ได้คิดอย่างนี้ เพราะผมกะว่าจะซื้อตั๋วมาเผื่อได้ซูเปอร์ไซย่าสามโกคูมา showcase แต่ถ้าเป็นผู้เล่นทุกคนเนี่ยผมแนะนำอย่างนี้นะทุกคนนะเก็บห้าเหรียญปุ๊บแลก supporter ที่เรายังไม่ได้ แล้วปิด job อย่าแตะตู้นี้ต่อนะครับ เพราะว่าจะเห็นว่าเพชรเนี่ยค่อนข้างเงียบมากๆนะครับ ก็ตู้นี้ประมาณนี้นะทุกคนนะ คือถามว่า supporter ตัวไหนสำคัญกว่ากัน เอาเป็นว่าผมให้ไปทางยาจิโรเบ้แล้วกัน ผมว่ายาจิโรเบ้โดดเด่นกว่ามากๆนะครับ เพราะเดนเด้เนี่ยมันเป็นตัว heal ก็จริงอะแต่มัน heal ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะทุกคนนะยาจิโรเบ้นี่คือออกมาคัด combo เลยนะทุกคนนะทั้งเงื่อนไขถูกต้องนะครับ ก็คืออีกฝ่ายมี Frieza Force นะครับ แล้วก็ตีตีอยู่คือถึงร้อยวิขึ้นไปเนี่ย ยาจิโรเบ้เข้ามาสับปุ๊บหยุดจบจบ combo เลยนะครับ ถือว่าเป็นตัว supporter ที่ดีมากๆตัวหนึ่งนะครับ ก็ค่อนข้างมี value สูงนะส่วนตู้ ต่างๆมีตู้ของฮิโตะเดี๋ยวค่อยคุยนะครับ มีเรื่องของอ่ะ Master Pack C นะครับ หรือ Master Pack Z เนี่ย มันมีการอัปเดต line up แล้วทุกคนอันนี้คือมหัศจรรย์มากๆนะครับ ที่เขาอัปเดตเข้ามาเนี่ย ซึ่งก่อนหน้านี้มันไม่มีตัวที่ไม่มีก็คืออ่ะโกคูตัวนี้ จี ที นะครับ ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาตัวนี้เป็นตัวเซนไคที่ดีมากๆตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ คือการใส่เข้ามาในตู้นี้ก็ถือว่าโอเคมากๆนะครับ มีคูลเลอร์เข้ามานะ แล้วก็ รู้สึกว่าเพิ่มมาใหม่นี่ก็จะเป็นสีอ่า น่าจะประมาณเนี้ยที่ผมจำได้นะว่า สองตัวนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนเนาะไม่แน่ใจว่าเล็บ ยู ไอ ตัวนี้อยู่อยู่แล้วหรือเปล่านะครับทุกคนก็คือจริงๆถามว่าน่าเปิดไหมอันนี้ก็คือคำตอบก็ยังไม่น่าอยู่ดีแหละนะทุกคนนะก็อย่าไปลุ้นกับมันเลย ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับก็ <laughs> เออนั่นแหละ โอกาสแบบน้อยแบบโคตรๆเลยนะครับ ก็แค่อ่ะพูดถือว่าเขาอัปเดตมาผมก็พูดถึงให้หน่อยแล้วกันอ่ะประมาณนั้นนะครับส่วนส่วนตู้แน่นอน Revival หรือตู้ rerun ของ Ultra Hito ซึ่งก็ Rerun บ่อยมาก <laughs> rerun บ่อยโคตรๆไม่รู้ทำไมมาหลายรอบมากๆนะช่วงนี้นะครับทุกคนก็ฮิโตะคือเป็นตัวละครที่จุดนี้ความสามารถของเขาเนี่ยมันก็เริ่มแผ่วลงมาแล้วแหละนะทุกคนนะจากตอนที่ได้แพลตินัมนะวงเล็บนะไม่ใช่ตอนที่ตัวละครออกมานะครับ คือได้แพลตินัมมาสักพักนึงแล้วตั้งแต่ช่วง anniversary เนาะก็จุดนี้ก็กี่เดือนแล้วอะสี่เดือนได้ปะนั่นแหละประมาณนั้นนะฮะทุกคน สามสี่ เดือน ซึ่งก็ เรื่องของ ฮิตโตะเนี่ยคือจุดนี้คือถามว่าเล่นได้ไหมมันก็พอเล่นได้แหละแต่ทีมของฮิตโตะเนี่ยมันไม่ได้เป็น เฉพาะอะไรขนาดนั้นอะนะตัวเลือกตัวแดง Ultra จุดนี้มันก็คงจะหนีไม่พ้น ยู วี สี่ หรือ Ultra อ่าเบจิต้าสี่เนาะอันนี้มันก็ฮิตโตะก็เลยจะทำหน้าที่ตรงนั้นไม่ค่อยสมบูรณ์แถมฮิตโตะเนี่ยปัญหาคือยังไงถ้าใช้แพลตินัมให้เกิดประโยชน์ที่สุดเนี่ยยังไงก็ต้อง เจ็ดดาวขึ้นไปเนาะทุกคนก็คือต้องเปิดได้สองตัวซึ่งจุดนี้คือยังไงก็ยากมากๆนะครับทุกคนที่จะทำให้ โอ้โหมันต้องใช้เพชรในช่วงที่เพชรน้อยขนาดนี้ดังนั้นผมไม่แนะนำเลยนะครับทุกคนให้จุดนี้คือใครก็ตามที่จะเปิดตู้ฮิตโตจุดนี้คือ ถ้าไม่ชอบมากจริงๆนะก็ในช่วงที่โอ้โหเพชรน้อยขนาดนี้ก็ ต้องคิดเยอะเป็นพิเศษนิดนึงนะครับทุกคนในกรณีที่เราจะ <laughs> ใช้เพชรเนี่ยก็แน่นอนว่าตู้ก็มีประมาณนี้ทุกคนตัวข้างตู้ไม่ได้มีอะไรพิเศษที่จะได้ไปแล้วเกิดประโยชน์เลยดังนั้นก็ในจุดนี้คือฮิตโตเนี่ยได้เรื่องความเท่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเรื่องลงสนามในจุดนี้คือผมไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่เก่งอะเก่งแต่ว่าแน่นอนว่าเทียบกับตัวใหม่ๆ Ultra ใหม่ๆเนี่ยก็ ยากนิดหนึ่งนะครับ ในจุดนี้ก็คือสรุปคือไม่มีอะไรเลยนะฮะทุกคนไม่มีอะไรใหม่เลยนะครับ แทบจะเรียกได้ว่าอาทิตย์นี้ก็คงจะเป็นอาทิตย์ที่แบบ login ทำ daily แล้วก็ออกนะครับไม่มีเว้นไม่มี raid ไม่มีอะไรให้ฟาร์มนะครับทุกคนก็คิดหนักเหมือนกันนะคิดหนักเหมือนกันว่าจุดนี้เราทำไมมันถึงเข้าถึง ไม่แจกเพชรให้เราเปิดตู้ supporter ขนาดนี้นะฮะทุกคนก็ไม่ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันเพราะว่าจริงๆ supporter สำคัญขนาดนี้แต่ไม่รู้เหมือนกันอาจจะมาทุกตู้ก็ได้เดนเด้ยาจิรุเบ้ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคนก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าตัวเหล่านี้จะยังลงตู้ต่อๆไปหรือเปล่านะครับ สำหรับอาทิตย์นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับอัปเดต DBL นะฮะซึ่งแน่นอนว่าดูจากเวลาของคลิปนี้ก็ชัดเจนแล้วนะครับว่าคอนเทนต์ คอนเทนต์เหือนหายแค่ไหนนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับประมาณนี้แล้วกันใครที่ดูชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับและใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม เจอกันครับ